แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะมีรถใหม่นะครับประจำทางดอนเมืองหมอชิตมีภาษาจีนด้วยเพราะว่า ผู้โดยสารชาวจีนเยอะครับตอนนี้ ดอนเมืองหมอชิตนะครับ รถดอนเมืองหมอชิต นี่เท่าไหร่ครับ
นะ
ดอนเมืองหมอชิตอ๋อสามสิบบาท
สามสิบบาทค่ะ
ไปทางหมอชิตเลยใช่ไหมฮะ แล้วไม่มีแวะระหว่างทางใช่ไหม
ก็จะมีเซ็นทรัลลาดพร้าวหอวังขึ้นทางด่วนพี่
อ๋อ
ทางด่วนแล้วลงเซ็นทรัล
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ไป บี ที เอส แล้วก็เข้าหมอชิต
อ๋อโอเคครับ